ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนรถแล้วนะครับ ที่ ได้ขอบัตรคิวเขาไว้นะครับนั่งฟรีครับ มานั่งได้เลย ใช่ในงานอว.แฟร์ 2025 ตอนนี้มีงานตอนนี้ก็มีงานครับเป็น TCAS 69 เหมือนเตรียมสอบ N ใช่ เตรียมสอบ Entrance ใช่ครับ เมื่อกี้เราก็พาคุณผู้ชมมาดู หนึ่งรอบแล้วนะครับตรงนี้เราวนมาแล้ว นะครับเนี่ยครับสามารถเดินเข้าไปทะลุมิติได้ นะแล้วแต่จะเรียกเลยจะทะลุมิติไม่ทะลุมิติไงก็ได้นี่ครับ RSP ครับ Regional Science Park Thailand กปว.กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นี่ครับโอ้โห นี่ครับสอนเด็กกดเครื่องบังคับโอ้โหนี่ <laughs> โอ้โห ลูกบาสกระเด้งเลยนะครับเมื่อกี้อันนี้เรือนะครับจำลองเรือประมงของจีนนะ จำลองขึ้นมานะครับ มึนหัวได้เลยนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยเพราะผมต้องดูทั้งสองฝั่งเลยว่ามีอะไรน่าสนใจโอ้มีรูปนี้ด้วย ใช่เหมือนเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่าง ใช่ครับแล้วก็นี่ครับโอ้โห ใช่ครับบพท. ใช่หน่วยบริหารจัดการกองทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ นี่ครับ ใช่ด้านขวานี้เป็นแปลนพอคิดครับ อุ๋งกิ่งเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ อันนี้ครับหุ่นยนต์ดินสอ อันนี้ครับพ่อแม่มีงานเราได้มีฝันโหมีตุ๊กตาตัวเล็กๆด้วยนะครับ นี่ครับมาด้านนี้ครับ Thailand Tokamak 1ดวง อาทิตย์ประดิษฐ์เครื่องแรกของไทยและอาเซียน นะครับ ไม่ธรรมดา ช่วงนี้รถจะหยุดบ่อยครับเพราะว่าคนเดินผ่านหน้า รถไฟค่อนข้างเยอะวนรอบงานเลย นะครับนี่ก็วนมาที่เก่าแล้วนะอันนี้เป็นบรรยากาศของการนั่งบนรถไฟ ในงานนี้นะครับ อว.แฟร์ ใช่แล้วก็ม้าหมุนครับคุณผู้ชมคงได้เห็นกันไปแล้วเพราะว่าเราให้ดูกันตั้งแต่แรกแล้ว ใช่ครับ โอเคก็คงจะหมดรอบแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ขอให้เที่ยวในงานนี้ให้สนุกโอเคขอบคุณครับ